ษาเรื่องพวกแบบเจ็บมีเจ็บขามีผื่นขึ้นแบบหลากหลายอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณหมอให้คำปรึกษา หายข้อกังวลใจได้ยังครับแต่ละท่าน
ก็มีบางท่านที่แนะนำให้ไปโรงพยาบาลเหมือนกันค่ะแต่ก็มีบางท่านที่สามารถคลายข้อข้องใจได้ค่ะ
ครับ ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะครับ
ค่ะ
มาอีกที่หนึ่งท่านดีกว่าครับนี่เพื่อนเพื่อนกัน หรือว่าเป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่อะค่ะ
รุ่นพี่แสดงว่านี่เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นคุณหมอปีที่หนึ่ง
ค่ะ
คุณหมอเป็นคุณหมอมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อเป็นแพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่3อะค่ะภาคเวชศาสตร์ฟื้นฟูอะค่ะ
ชั้นปีที่ 3ครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้มีคนตรงสาขาที่คุณหมอ
อ๋อ
ให้คำปรึกษาได้เลยไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของเวชศาสตร์ฟื้นฟู
ก็มีบ้างค่ะมีคนไข้สอบถามมาเรื่องพวกแบบปวดหลังอยากมาทำกายภาพที่ศิริราชต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องทำยังไงครับ
ก็จริงๆก็แนะนำให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลต้นสังกัดก่อนนะคะตามสิทธิ์แล้วก็ถ้าที่โรงพยาบาลต้นสังกัดเขาประเมินแล้วแบบเกินศักยภาพของเขาก็ค่อยให้ที่โรงพยาบาลนั้นพิจารณาเรื่องส่งตัวมาศิริราชอีกทีอะค่ะ
ขอหนึ่งคำแนะนำที่สามารถเอาไปใช้ได้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะมีปัญหาคล้ายๆกันในอาการแบบนี้วิธีการรักษาเบื้องต้นคุณหมอมีข้อแนะนำไหมครับ
อืม อ๋อจริงๆคือเหมือนแต่ละโรคมันก็มีการรักษาที่ต่างกันนะคะแล้วก็เหมือนแต่ละคนไข้ก็มีข้อจำกัดหรือว่าข้อควรระวังต่างกันเพราะงั้นก็คือ คำแนะนำมันอาจจะแบบไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ต้องติดตามแนะให้ไปตรวจอาการดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับขอบพระคุณคุณหมอนะครับ เรากลับไปหาพี่ดูและทุกๆท่านกันผมไปด้วย
เชิญคุณมิ้วเลยครับ
น้องเปิดมาเลยค่ะ คือรายการของเราดำเนินการมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะคะ แต่อยากจะย้ำคุณผู้ชมทุกท่านว่ายังมีเวลานะคะ ในการช่วยกันเป็นผู้ให้ค่ะ ช่วยกันบริจาคสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยโอกาสโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ยังอยากจะขอย้ำหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมยังสามารถโทรมาบริจาคกันได้อย่างต่อเนื่อง 02 270 2222 เรามีบริการทั้งหมด 80 คู่สายนะคะ สอบถามปรึกษาปัญหาสุขภาพก็ยังโทรมาได้ค่ะ เพราะว่าเสียงโทรศัพท์ตอนนี้ยังดังต่อเนื่องเลยสำหรับการปรึกษาปัญหาสุขภาพโทรศัพท์มาได้ที่หมายเลข 02 270 2555 คุณหมอรอรับโทรศัพท์อยู่ 20 คู่สายค่ะ
และแล้วรายการพิเศษเรื่องในวันมหิดลในวันนี้ก็เดินทางมาถึงประมาณช่วงโค้งท้ายๆของรายการกันแล้ว
ค่ะ
เราเชื่อว่าเนื้อหาสาระต่างๆจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกรับรู้ถึงความขีดความสามารถของโรงพยาบาลศิริราชได้ดียิ่งขึ้นมากไปกว่านั้นได้รับรู้ถึงความรักที่บุคลากรทั้งหมดของโรงพยาบาลมีต่อคนไข้ทุกคนว่าอยากจะให้เขากลับไปมีวิถีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ผมในฐานะผู้ดำเนินรายการแบบนี้มาน่าจะเกิน15 ปี
ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงถ้าท่านผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ได้ชมทุกปีนะครับ เราจะมีบุคลากรที่ อายุน้อยลงเด็กนักศึกษาแพทย์อะไรต่างๆเข้ามาร่วมเยอะขึ้นมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนั้นมันจะไม่ใช่การเชิญชวนจาก โดยการแบ่งว่าฝั่งหมอฝั่งเจ้าบุคลากรฝั่งนักแสดงฝั่งพิธีกรมันจะกลายเป็นฝั่งเดียวกันหมดว่าเราทุกคนคือต้องการระดมความช่วยเหลือเท่าที่ทุกคนจะทำได้แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรอว่ามันต้องเป็นหน้าที่เมื่อกลับไปโรงพยาบาลถึงทำงานคุณหมอทุกคนทำงานที่โรงพยาบาลเลิกมาก็มาทำงานที่ห้องส่งต่อด้วยความตั้งใจด้วยความอดทนซึ่งเป็นบรรยากาศที่ผมว่าดีมากๆแล้วก็สิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่าน่าจะมี คุณหมอสักคนที่แต่ก่อนยังเป็นแบบนักศึกษาแพทย์อยู่มาร่วมรายการแบบนี้แล้วก็กลายเป็นคุณหมอแล้วเดี๋ยวก็มาเป็นพิธีกรกับเรา หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ผมรู้สึกแบบที่พี่ดูว่าเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะรู้สึกแบบเดียวกันเพราะว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมวันมหิดลแหละครับที่จะมีจุดเริ่มต้นจากภายในขององค์กรก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาที่เริ่มทำธงมหิดลก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ไปเรียรายเงินบริจาคหลายๆปีเราก็จะเห็นว่าบุคลากรในโรงพยาบาลศิริราชกันเองไม่ว่าแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเอ่ยหลายๆท่านเอ่ยก็ร่วมบริจาคด้วยนะครับต่อเนื่องมาครับเราก็จะเห็นคุณหมอที่มาพร้อมเพรียงกันแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะครับและที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่าเรามีคนไทยที่ไม่ได้มีอยู่เพียงแค่ในประเทศไทยแต่เพียงเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าวันนี้มีหลายๆท่านโทรศัพท์มาจากต่างประเทศ
ครับ ใช่ ครับ
มาเพื่อที่จะบริจาคช่วยคนไทยเลยเนี่ยแหละครับคือหนึ่งในกิจกรรมที่ถือว่าเป็นการหลอมรวมคนไทยเข้าเอาไว้ด้วยกันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องน่าภูมิใจแล้วก็น่าดีใจจริงๆนะคะสำหรับผู้ป่วยด้อยโอกาสรวมไปถึงผู้พิการที่อยู่ในความดูแลของทางศิริราชนะคะรวมถึงน่าภูมิใจมากๆสำหรับน้องๆนักศึกษาแพทย์แล้วก็นักศึกษาจากกลุ่มอาสาด้วยที่มาร่วมส่งพลังใจพลังสร้างสรรค์เพื่อที่จะจัดรายการพิเศษในวันนี้ขึ้นมานะคะแน่นอนอนาคตของน้องๆเหล่านี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนวงการการแพทย์แล้วก็การสาธารณสุขของไทยอย่างแน่นอนนะคะส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเบอร์โทรในการบริจาคถ้าคุณผู้ชมท่านไหนโทรมาไม่ติดอย่าเพิ่งถอดใจนะคะ
ค่ะ
022702222 เรามี 80 คู่สายนะคะส่วนใครที่อยากปรึกษาปัญหาต่างๆทีมแพทย์ศิริราชก็แท็กทีมมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะปรึกษากันได้ที่เบอร์ 02 270 2555 มี 20 คู่สายค่ะ
เหมือนตัวเลขจะเปลี่ยนเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่
โอ
เพราะว่าสา
ใช่ใช่เขากำ
้
ยการบริจาคยังไม่จบ
ลังพยายามอัปเดตตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ และตลอดเวลา 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจมาก ๆ เลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในรายการแห่งนี้นะครับ รวมถึงพี่เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็น่าจะรู้สึกแบบนี้เช่นกัน
ค่ะ
รวมถึงได้รับสาระดีๆนะครับ กลับไปด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังได้กำลังใจครับและพลังความเป็นนักสู้นะครับที่สัมผัสได้จากเคสที่เคยรักษาหายจากโรงพยาบาลศิริราชอีกด้วยครับ ครับผม
เอาละครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราเชื่อว่าตอนเหมาะแก่การอัปเดตยอดบริจาค
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาจากหัวจิตหัวใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนทั้งอยู่ในประเทศไทยทั้งอยู่ในต่างประเทศก็ตามแต่ณวินาทีที่เรารวบรวมขณะนี้นะครับ ยอดบริจาคสำหรับ ศิริราชก็คือ 125,333,039 บาท 86 สตางค์ครับ
โอ้
เยอะมากๆค่ะ
นี่ยังไม่ได้หยุดนะครับ
สุดยอดมากๆเลยครับ
ยังเพิ่มได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพิ่มได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ยังขยับอยู่ยังขยับอยู่แต่ว่า นี่คือความงดงามของจิตใจของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณาต่อศิริราชนะครับ
ครับใช่แล้วครับวันนี้นะครับเรายังสามารถบริจาคอย่างต่อเนื่องได้อีกนะครับและถึงแม้ว่ารายการของเราจะจบลงแล้วนะครับแต่เราก็ยังเปิดรับบริจาคอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ
โดยทุกท่านนะครับสามารถบริจาคได้โดยตรงนะครับที่ศิริราชมูลนิธิครับหรือติดตามรายละเอียดการรับบริจาคได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ www.si.mahidol.ac.th/th/mahidolday ครับเพราะว่ากำลังใจของทุกท่านนะครับรวมถึงเงินบริจาคของทุกท่านนะครับจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสอย่างแน่นอนครับ
ค่ะและในช่วงท้ายนี้นะคะอยากจะไปฟังความรู้สึกจากท่านคณบดีศิริราชนะคะที่มีต่อความร่วมมือร่วมแรงในวันนี้ที่ทำให้รายการพิเศษของเราสำเร็จลุล่วงได้อย่างดีนะคะเชิญศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
ครับผมต้องขอขอบพระคุณ ทุกๆภาคส่วนนะครับรวมถึงประชาชนทุกคนที่ส่งพลังกำลังใจและจิตศรัทธามาช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ด้อยโอกาสที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกสถานีโทรทัศน์ TNN 2 True Vision ช่อง 784 สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง 32 สถานีโทรทัศน์ PPTV ช่องวัน 31 และช่อง 7 HD ที่ร่วมกันแพร่ภาพออกอากาศให้รายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลในวันนี้ขยายไปสู่ผู้ชมในวงกว้างมากขึ้นนะครับและต้องขอขอบคุณทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนบริษัท JSL Global Media จำกัดที่ช่วยควบคุมการผลิตรายการตลอดจนเป็นผู้ให้การสนับสนุนทั้งทางภาครัฐและเอกชนจากทั่วประเทศรวมถึงพิธีกรทุกๆท่านในรายการในวันนี้นะครับที่มาร่วมบุญกับทางศิริราช ผมและบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนตลอดจนผู้ป่วยที่ศิริราชรู้สึกขอบพระคุณที่ทุกท่านมาร่วมบุญในวันมหิดลในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม้เราทุกคนก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งจริงๆนะคะสำหรับรายการพิเศษในวันนี้สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง
ขอบคุณครับ
5 ด้วยค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่และบุคลากรในการถ่ายทอดสดรายการพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ
จริงๆแล้วพวกเราพิธีกรเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำงานอยู่กับคนละช่องคนละรายการ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่เราจะได้เจอกันเป็นวาระประจำปี
แน่ๆปีละครั้ง
ปีละครั้งในวันมหิดล
ใช่เราเจอกันทุกปี
ทุกช่องมาเจอกันหมด
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนนะครับในปีหน้าพวกเราทุกคนก็ยังจะกลับมาทำหน้าที่แบบนี้อีกนะครับพวกเราทั้ง5คนรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็น้องๆนักศึกษาแพทย์รวมถึงคุณผู้ชมในห้องส่งทั้งหมดนี้นะครับขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันในปีหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ